สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ก็มาเจอยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่อีกแล้วจ้า วันนี้เป็นวันดีจ้าพี่น้องพ่อใหญ่ สังเกตดูไหมคะอยู่ด้านหลังยายตุ๋ย ถือขวดน้ำไม่วางเลยพี่น้อง <laughs> เพราะว่าขวดน้ำนี่คือที่ยายตุ๋ยบอกว่าลูกสาวสั่งออนไลน์ให้แล้วชอบมากมีหูจับสองหูพี่น้องจ๋า เออเป็นที่ยายตุ๋ยบอกว่าเป็นวันดีพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานพยาบาลเข้ามาเข้ามาทำแผลตรงที่เป็นแผลกดทับจ้าเขาบอกว่า ให้แกออกจากที่นอนได้เพราะว่าเอ่อข้างของแกทั้งสองข้างอะพี่น้องใต้รักแร้ทั้งสองข้างจะแดงกลัวจะเป็นแผลกดทับอีกเพราะว่ายายตุ๋ยกลับข้างเอ่อซ้ายขวาอยู่ตลอดเวลาพี่น้องโชว์ขวดน้ำชอบขวดน้ำมากถือไม่วางเลยพี่น้องยายตุ๋ยก็เลยจะให้แกออกจากที่นอนพี่น้องวันนี้ก็จะเอาแก เอ่อมาออกกำลังกาย ดูซิว่าแกจะทำได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
Hello. I am now got a new toy, a new mug. Which can use without anything spilling. And uh, I will use it with the lid on. Two handles.
พ่อใหญ่โชว์ว่าตัวเองกินน้ำเองได้แล้ว ด้วยการใช้แก้วน้ำที่ลูกสาวซื้อให้ Well done, ba. Good. And do exercise now. Okay?
I can do exercise now.
Yeah. Yeah, you have to try to push your wheelchair, okay? Give me.
You want to hold this now?
<laughs> Can I hold this?
Yes.
<laughs> หวงจังเลย ไม่อยากจะให้ใครถือพี่น้องจ๋าไม่อยากให้ใครถือ ไม่กินด้วยหรอก เอาไว้ตัวเองใช้คนเดียว Push your wheelchair now, okay? Right?
We will now move.
ยายตุ๋ยพาพ่อใหญ่มาออกกำลังกายพี่น้องดูว่าแกจะทำได้ไหมป้า can you push your wheelchair now?
I can do now.
Yes, okay. Can you try? ดูว่าพ่อใหญ่จะทำได้ไหมพี่น้อง วู <laughs> ทำได้ ว้าว เก่งแล้วนี่ เก่งแล้ว Come on. Come further. Can you move back, please?
Now.
Yeah. Wow. เก่งนี่ เก่งเก่งทำได้ โอเค โอเค go go Push harder harder พี่น้องสังเกตเห็นไหมคะ รองเท้าบูทพ่อใหญ่ เก่งจังเลยพ่อใหญ่ Well done ป้า Your arms very strong now.
I can move around.
Yeah, that's good. Very good. ตรงขาของแกพี่น้องมันจะเป็นสีแดงๆ สีคล้ำๆ เพราะว่าเขาบอกว่าเลือดมันไม่หมุนเวียนนะพี่น้องจ๋า เลือดไม่หมุนเวียน แต่ที่เอารองเท้าบูทมาใส่ เพราะว่าเขากันไม่ให้ขาบวม ขาแกจะเป็นน้ำบวมพี่น้อง แต่ตอนนี้ที่ใส่บูทเอาไว้ขาแกจะลีบ คือมันก็มันก็ดีกว่าตอนที่มันบวมอ่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนที่มันบวมนี่มันมันแดงมันฉ่ำไปหมดเลยแต่ตรงเนี้ย ตรงขาแกเนี่ยมันจะเห็นช้ำๆอยู่พี่น้องเห็นไหมรอยช้ำๆอยู่เนี่ย แล้วทีนี้ใส่บูทเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่คือมันจะช่วย Well done. Can you use your hand to reach the bottle? Can you do that?
I don't know.
Uh, try it. เก่งแล้วพ่อใหญ่เก่งแล้วจ้าพี่น้องจ้าสามารถที่จะผลักวีลแชร์ตัวเองได้แล้ว ดูซิว่าแกจะหยิบขวดน้ำได้ไหม ได้ไหมได้ไหมโอ้เก่ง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  Well done ป้า Well done. You are very very strong now. <laughs> ยายตุ๋ยไม่มีอะไรพี่น้องพาพาพี่น้องมาดูเอ่อการเคลื่อนไหวของพ่อใหญ่ หลังจากที่นอนนอนอยู่ในเตียงสามวัน คือยายตุ๋ยก็กลัวนะว่า ถ้าเอาแกมานั่งเก้าอี้นี่จะทำให้แผลตรงตรงเอ่อหลังตรงก้นกบของแกน่ะ ขยายวงกว้าง ก็เลยให้นอน ก็เลยให้นอนที่เตียงพี่น้อง พอนอนที่เตียงยายตุ๋ยก็กลับซ้ายทีขวาที แต่ยายตุ๋ยไม่ให้นอนเอ่อเอาด้านหลังนะพี่น้องเพราะว่ามันจะไปทับแผล แล้วทีนี้ยายตุ๋ยมีความรู้สึกว่าเหมือนแกป่วยมากๆเลยอ่ะ คือแกไม่อยากจะขยับเขยื้อน แกไม่อยากจะกระดุกกระดิกอะไรเลย แล้วก็แขนใต้แขนตรงทั้งสองข้าง ก็ผื่นแดง แล้วก็ตรงใต้จักแร้แกก็จะเป็นคล้ายๆกับจะเป็นแผลกดทับอีกอะพี่น้องยายตุ๋ยก็เลยคุยกับพยาบาลเมื่อวานเขามา เขาบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็เอาแกออกจากเตียงให้ไปนั่งเก้าอี้ที่คอยดูว่ามันจะดีขึ้นไหม แล้วทีนี้พอเอาแกมานั่งเก้าอี้พี่น้องผลักวีลแชร์ของแกได้ อันนี้ก็ถือว่า ได้ออกกำลังกายแล้วพี่น้อง อันนี้สุดยอดเลย ปกติแล้วแกนอนอยู่ในเตียงแกไม่สามารถที่จะกินน้ำได้พี่น้อง ไม่สามารถที่จะยกมือยกแขนยกอะไรได้ก็คือ อ่อนแอไปหมดน่ะ เหมือนคนป่วยมากๆเลย ตอนนี้ มีความรู้สึกว่าแก กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงขึ้นพี่น้อง Now okay Can you go back again please? <laughs> ดูซิว่าแกจะทำได้ไหม เก่งแล้วนี่พ่อใหญ่เก่งแล้ว โอ้ สามารถที่จะไป เดินหน้าถอยหลังได้สบายๆเลย ปกติแล้วยายตุ๋ยจะให้แกนั่งตรง armchair พี่น้อง แต่แต่วันนี้ แกบอกว่าแกอยากจะ ออกกำลังกายแขนยายตุ๋ยก็เลยเอาแกมานั่งตรงวีลแชร์ แกก็สามารถที่จะ เอ่อผลักวีลแชร์ของแกไปตามที่แกต้องการได้พี่น้อง Well done. <laughs> You okay? เก่งแล้วพ่อใหญ่เก่งแล้ว โอเค Now you come back and say something to your fan club, your audience now. Come on. <laughs> เดี๋ยวให้พ่อใหญ่มา เอ่อสวัสดี ก่อนที่พ่อใหญ่จะไปพักเหนื่อยก่อนนะพี่น้อง <laughs> นั่งยิ้มแล้ว พ่อใหญ่เหนื่อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าตอนนี้ยายตุ๋ยก็จะให้พ่อใหญ่มา say bye bye แล้วพี่น้องป้า How do you feel you do the exercise today?
I'm feeling fine now we're here.
Good. Do you like it?
Of course I do.
Do you like to sit in the wheelchair or do you like to stay in the bed?
Well, it's better to move about with the things what I'm allowed to say.
เนี่ยพ่อใหญ่บอกว่าย้ายออกจากเตียงอะดีกว่า จะได้ไปไหนก็ได้ ก็คือแกไม่อยากจะอยู่เตียงอะพี่น้อง แต่ว่าก็คือด้วยเหตุผลที่ว่ากลัวแผลกดทับอะเนาะยายตุ๋ยก็นี่แหละ ยายตุ๋ยก็จะพยายามให้แก ออกจากเตียงแล้วก็มาออกกำลังกายแขนขาของแกอย่างนี้ประจำ จะได้แข็งแรงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะป้า we have to say bye bye now.
You have to say bye bye.
Goodbye now.
Goodbye now. Thank you for watching.
Thank you for watching me move around a little bit.
<laughs> Okay. See you next time. See you next time. <laughs>
See, see you next time in, in English.
In English <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามรับชมพ่อใหญ่มาออกกำลังกายยายตุ๋ยก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ปรารถนาสิ่งไหนขอให้ได้ดังใจหวัง แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับป๊า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บายจ้ะ น้ำน้ำ Do you like it, ป๊า
Yes.
Good. <laughs> โอ้จับไม่ปล่อยเลยนะ จับไม่ปล่อยเลยนะเนี่ยไม่ให้ใครจับเลยนะ